น้อยแก้มป่องแม่มณีครับ
ให้บริการพี่น้องในเขตชุมชน
แม่ทัศนี
ของบ้านเขาหน่อยเขาทุกทุก
นะครับสวัสดีพี่น้องป้องไปอีพ่ออีแม่ผู้กลับจากผู้จากผาไปเก็บผักหวานมากลับจากผู้จากผาไปเงี้ยไข่มดแดงกลับจากห้วยจากหนองกลับจากทงจากทา
ต้องเปิดภาษาไหม บอกไปสิบบาทตู้ยัง
มาหอดบ้านแล้วเบิงหมอเบิงไล่สดอยู่นะครับวันนี้หมอลำใจเกินร้อยนำโดยหัวหน้าบอยศิริชัยครับทำการแสดงอยู่ที่สนาม วัดบ้านขวาน้อยตำบลยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ให้เดี๋ยว
เพิ่นว่าฟ้าขาวดาวแจ้งน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกมองจอดรถก็มีบ่อึดบ่อยากเพราะว่ามีงานหลายมือเมื่อวานเป็นหน้าที่ของระเบียบวาทศิลป์
อาจจะหลายพัน
นะครับมื้อนี้เป็นมือสุดทองน้องสุดพีหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงครับ
ยอมยอมยอม
ห้องน้ำเพิ่นก็ไหลดีดีแม่นะครับไหลดีพร้อมนะครับระบบ
กัน ในการที่
เอ่อ
สื่อ
ประปาระบบไฟระบบหยังเพิ่นวางระบบได้อย่างดีนะครับเนื่องจากเพิ่นจัดงานใหญ่สุปี
ต้อง คืออารมณ์ว่า ศูนย์ศูนย์ศูนย์
นะครับ มามือแรงครับมามวนซืนโฮเซลกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ใจเย็น
มาให้กำลังใจบอสบอยครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
เขา
มื้อนี้บอสนนก็ต้มข้าวต้มให้แล้ว
เขาต้องสูงไหม
นะครับถ้าอ้ายมากก็สิได้แซ่บนัวครัวใจเกินร้อย
ไอ้เนี่ยว่าสูงแล้วสูงไว้แต่ว่าเราถึงต้องว่าสูงแล้วสูง
นะครับ นี่สนามสำนี้มีผลิตภัณฑ์บอสแคร์มาจำหน่ายที่หน้างานด้วยนะครับอาบน้ำสระผมสีเขียวนึกถึงผลิตภัณฑ์นึกถึงบอสแคร์ครับ
ล็อกล็อกสูงล็อกสูง
วันนี้มีมาจำหน่าย บานนท์สภาพปัญญางเบิง
เอา
มื้อนี้เอ็มร้อยบ่มาติ
เอาแวะแวะสิบบาทนะครับแค่สิบบาท
เอ็มร้อย
ออกหนึ่งดังครับ
เท่าเดียว แรกผมว่าทีด้วย
Happy Birthday ครูถูกครูยากครูฟัดครูเวียงนัดเนามื้อนี้วันเกิดเพิ่นแม่นบ่
ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัวเอาความจริงเนี่ยถ้าซื้อแล้วต้องสูงไหม
มื้อนี้วันเกิดน้องออย
สูงไหม
อัน ของขวัญวันเกิดหลังไม่ได้เนาะ
เอาชื่อเด้อพี่น้องเอาพ่อค้าแม่ขายตอนนี้
นั่นนะ อันนี้มีบอสแคร์อันนี้ครีมนวด
พี่น้อง จะเข้ามารวมกิจกรรมรวมชมบอยใจกินร้อย
อันนี้ยาสีฟันนะครับ มีสองสูตรส่วน
โอ้ย
ครีมอาบน้ำ
วันนี้รับรองว่า
มีแบบใหม่เนาะ
มีแต่ความมวลกับความห้า
เออมือนกลับบ้านสิ
ช่างอูด
ฝากข้าวสารไปเนี่ย
เช็คมอนิเตอร์ด้วยครับ
เอาซิปล้อนเอาไปเบิดเลยกับรถบัสพร้อมรถบัสพออุดมเขา เขามีข้าวเจ้า
รถบัสมูซีรับรองว่ามาตรฐาน
มันไปได้สองทางไปทางยางตลาด
มาทานมาทาน
ก็ได้ไปทาง กาฬสินธุ์ทั้งพุ่นก็ได้มันไปได้หลายทาง แต่แต่มันต้องไปไปรวมกันที่เขื่อนอุบลรัตน์มันต้องไปตัดไปเขาน้อยไปหันแม่ลงลงนากลางไปหัน
เออ ปั๊บคุณเนี่ยยอดไปเลย
เอาไปเบิร์เลยเด้อ
อ้าว
ก็
ยอดรอดไปเลยรอด
อยู่รถบัสสอบเดียว
เอารวมกัน
รถบัสไม่ต้องเอาลงไปก็ได้เพราะว่า
ให้ นานผู้เขามา
วัดหลวงพ่อ
แวะเวียนเด้อพี่น้องที่ซื้อมาพักตู้เขามาแล้ว
น่าจะบ่บ่มีน่าจะบ่มีให้เออเอาไปสแปรไว้
เฮ้ยอ่อนปากไส้ไป
แต่อยู่รถสิบล้อเอาไปเบิร์เลยเด้อ
ปล่อยเขามาเนี่ยเด้อผู้ขายบัตรพัก
สวัสดีสองร้อย ยี่สิบสอง สามสิบสองท่านครับพี่น้องนะบรรณพาเบิงบรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศ ดีคือเป็นลานคอนกรีตแม่แต่คอเสียคือมันฮ้อนดาก นะครับพุ่นละดึกๆมอคอนสีแจ้งมันจังบ่ฮ้อนดาก นะครับแต่คอนกรีตอย่างดีเลยแม่เหมาะแก่การบัตรหนึ่งร้อยบาทเด้อแม่นะครับมีจอดรถที่เทศบาลก็ได้นะครับหลังวัดก็มีหม่องจอดรถนะครับถ้ามาแล้วก็ หาหม่องจอดรถแล้วก็มาปูสาดเหมาะแก่สายหูสายตานะครับ นะครับอันนี้ ครูต้อยจัดไข่อ้ออ๋อครูต้อยจัดไข่อ้อแล้ว นะครับ อ่ายังบ่ทันมา กับข้าวบ่นนก็ยังบ่ทันได้เอามาวางไว้ นะครับน้ำเนิ่มก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับน้ำก็ เตรียมไว้เบิดแล้วนะครับหลังเวทงเวทีอย่างดีพร้อม มากินข้าวนำกันแม่ เบิ่งครัวบ่นนแหมมีแต่แสงสีวึบวับวึบวับเลย โทรศัพท์ไผโทรศัพท์เพจยังเข้าบ่ได้อยู่เข้าใหม่ข้อยว่าเข้าใหม่เด้นี่แม่เนาะ หอมหอมแม่เข้าใหม่ปลามัน ปิ้งปลาเข็ง สวัสดีพี่โอตำอะไรกิน
ครับตำส้มตำครับ
สูตรชัยภูมิ
กับขนมจีน น่าจะเยอะ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
ใจหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
สวัสดีแม่น้อยครับย่าก้อยครับ แม่สุภ สวัสดีหนูปอนแม่เอบัวเรียนชุมแพ สวัสดีแม่ตู้แม่ตู้บอยบอกฟังไส้แม่น้ำโขงแม่น้ำของแม่สมรครับ อ่าพี่กุ๊กครับ แม่หนูผัน สุขสันต์วันเกิดน้องออยเพิ่นว่า น้องออยเกิดมื้อนี้บ่นนบ่ทันได้ไปซื้อของขวัญให้อยากได้ครีมเม้นยาสระผมครับ ทักไปที่เพจบอสแคร์ครับมีแอดมินตอบอยู่เด้อแม่ อ่าพิมพ์คำว่าบอสแคร์ครับเพจบอสแคร์
อ่าไอ้
บ่าวนนท์ส้มตำคือเป็นตาแซ่บเพิ่นว่า
กินน้ำกันครับแม่
ขอบคุณครับ
ไม่ได้จิก
พี่โอตำแบบหน้าเลิศมาก แซ่บแบบยั่วๆเลย แซ่บใส่หลายแซ่บหลายมีเหมือนทุกอย่างพี่น้องข้าวปุ้งข้าวปุ้นก็มีบักพริกก็มีบักพริกศรีสะเกษโอ้ยจะเป็นเป็นตาสดเคี่ยวจากบาทมันจังซืน นะครับแล้วก็มีผักกับพร้อมผักเยอะแยะเลย มีมะละกอแล้วก็มีต้มยำขาหมูเรือซ้ำนี้แล้วนะครับโอ้เยอะแยะนะครับอันนี้เบื้องหลังครัวใจเกินร้อยแซ่บนัวครัวใจเกินร้อย มื้อนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านขวาน้อยตำบลยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเกบัตหนึ่งร้อยบาทครับแม่เบิ่งหมอลำใจเกินร้อยซอดแจ้งมื้ออื่นอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีวัดพระบาท บัวบก นะครับอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอ น่าจะเบิ่งฟรีสอดแจ้งนะครับบอลนนเบิ่งใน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 ที่เพิ่นแชร์มานะครับเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะครับเพราะว่าหัวหน้าบอยเป็นคนเซ็นสัญญานะครับบอลนนยังบ่ทันมีเบอร์โทรเพิ่นนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยไม่มีข้อมูลของงานพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวบอลนนสีแจ้งในในได้เพจให้ได้เบิ่งเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทางหลักของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยมีสามช่องทางเพจหลักนะครับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย บอลนนเป็นแอดมินเพจอยู่นะครับบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครูอาร์ต ธนากรเป็นแอดมินเพจแล้วก็เพจน้องไม่ล่าสุดหมอลำใจเกินร้อย Station นะครับพระเอกอาร์มทศพล อาร์มน้อยทศพลเพิ่นเป็นแอดมินเพจแล้วก็ช่อง YouTube สองช่องครับหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับแล้วก็หมอลำใจเกินร้อย Official ครับบอลนนท์สิได้ลำลาผ้าจากแล้วนะครับไปอาบน้ำซามป่า